ขน
ไอ้
เกมได้อะไรเกม
นี่ไม่โผล่นี่ไม่โผล่
พันเปล่าเฮ้ยพี่พี่กลับมา
มากลับมากลับมาตอนนั้นกลับมา
เฮ้ย
พี่รักกลับไปเลยไม่ต้องแย่งสีหลายตัวแล้ว
นี่ไม่พอใจก็บอกกันได้มันมีจี้มือด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวยกสูงไปตามไว้เออเออไปตามไว้
ปลาอะไร
ไม่รู้ไม่ไม่ลอย
ลงดินเลยเนี่ย
มึงเดินมึงเดินมึงสี่วา
หย่อนนะ
สี่วามึงก็ไปเถอะ
เอาไกลมาด้วย
นี่มาแล้วมาแล้วมารอแล้ว
เลือดซะเลย
ตัดยางก็เดี๋ยวตัดเองอ่ะ
ตัวเบ็ดนะครับตัวเบ็ดนะ
กักเบ็ด เลือดซะเลย
ทำไมมันตัวแค่นี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูตัวล่างนี่ดูตัวล่างดูตัวล่าง
เลือดเลือดจะว่าเลือดเลือด
มันเยอะจัง
เลือดตัวบอกตัวเล็กก็เลือดเยอะ
พี่ก็แล้วกัน
ไหนได้ต้องตัด
ไปเลี้ยงก็น้ำอ่ะ
พี่อะพี่
โฉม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 
โดนมือป่ะน่ะ
เท่าเท่าตัวแรกเปล่า
ไม่คนละอย่างอย่าผมโฉมคนละตัวคนละตัวนี่ไม่จุด
มามามาเรียกเหมือนเรียกอะไรก็ไม่รู้
อย่ายกอย่ายกสิ
ไอ้เกม
โอ้ย
ตั้งไว้เฉยตั้งไว้เฉยตั้งไว้เฉย
ไม่เฉยอ่ะ
เฮ้ย
ยกสูงยกเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยโอ้ยหลุดซะ
ปางอยู่ไม่เฉย
เออ
ครับ
นี่เอาอีกแล้วยอด
แดกตื่นเลยถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ก่อนกลับครับก่อนกลับ
เดียวใหม่ไป
ได้
หักเกี่ยวด้วยหักเกี่ยวเยอะด้วย
บอกแล้วมันกินคันเดียวอันนี้ปลาอะไรเนี่ย
นี่
เกมหัวว่ะ
โอ้โหว่ะ
อะไรนะ
เอายัง
ไอ้กากไอ้โอ้
ไอ้สิงที่ให้สิงที่เอาสิงที่ไอ้สิงที่สิงที่
เฮ้ยไม่เป็นไร
นอนรวม
เมื่อกี้พี่รัฐเป็นคนวัด
ใครหลายเช็ด
หลายหลายช็อตแล้วพี่
เอียงเลยกูไป
เอาแล้วตัดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ
ครับ
เอฟ ซี นะ